สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาdeep dive แกะเอกสารสรุปกันนะครับ เป็นเรื่องภาษาพื้นฐานเลยของวงจรไฟฟ้า เอกสารนี้เขารวบรวมตัวแปรนิยามสำคัญสำคัญไว้เยอะเหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าอะไรคือหัวใจหลักๆ ของมัน เริ่มกันที่แกนหลักจริง ๆ ก่อนเลยดีกว่า ประจุไฟฟ้าตัว Q อะครับ หน่วยเป็นคูลอมป์คิดง่ายๆ ก็คือปริมาณของไฟฟ้าที่เราพูดถึงกันอยู่ และพอประจุพวกนี้มันเคลื่อนที่นะครับ ก็เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าหรือ I อันนี้วัดเป็นแอมแปร์ก็คืออัตราการไหลของประจุ I เท่ากับ delta Q delta T เหมือนบอกว่ามีประจุวิ่งผ่านจุดจุดหนึ่งไปเยอะแค่ไหนใน 1 วินาที
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้ประจุมันเคลื่อนที่ไปได้ ก็ต้องมีแรงผลักดัน ซึ่งก็คือแรงดันไฟฟ้าหรือ V ค่ะ หน่วยเป็นโวลต์ ตัว V นั่นแหละค่ะทำหน้าที่เหมือนแรงผลัก หรือออกความดันทางไฟฟ้าที่ทำให้เกิดกระแสไหลทำให้มี V ก็ไม่มี I ค่ะ V เท่ากับ WQ โดย W คือพลังงานนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าพอกระแสมันไหลมันก็ไม่ได้สะดวกตลอด มันต้องเจอตัวต้านทาน หรือที่เราเรียกว่าความต้านทานไฟฟ้า R นะคะ หน่วยเป็นโอห์ม ตัวเนี้ยคอยต้านการไหลอยู่ แบบว่าเหมือนมีความฝืดในท่อน้ำอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อครับ เห็นภาพเลย V คือแรงดัน I คือกระแส R คือตัวต้านแล้วสามตัวนี้มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เหมือนจะมีกฎสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ
กฎของโอห์มค่ะ V เท่ากับ IR อันนี้คือความสัมพันธ์พื้นฐานที่สุดเลย แต่ว่าทรงพลังมากนะ ในการวิเคราะห์วงจรง่ายๆ มันบอกว่าถ้าแรงดัน V สูง กระแส I ก็จะสูงตามไปด้วย แต่กลับกันถ้าความต้านทาน R สูงเนี่ย กระแส I ก็จะไหลได้น้อยลงที่ V เท่าเดิม คือการเข้าใจความเชื่อมโยงตรงเนี้ยสำคัญมากๆค่ะ
โอเคครับผม ทีนี้พอมีกระแสไหลผ่านความต้านทาน มันก็ต้องมีการใช้พลังงานเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นก็พาเรามาเรื่องกำลังไฟฟ้าหรือ P ค่ะ หน่วยเป็นวัตต์ P นี่บอกว่าวงจรนั้นๆน่ะใช้พลังงานไปเร็วแค่ไหน อัตราการใช้พลังงานคิดง่ายๆ ก็จาก P เท่ากับ VI ค่ะ คือยิ่ง V สูง หรือ I มาก P หรือกำลังไฟฟ้าก็จะยิ่งสูงตาม มันก็ส่งผลต่อแบบว่าความร้อนที่เกิดหรือประสิทธิภาพของอุปกรณ์นั้นๆ ค่ะ
เข้าใจครับ และถ้าเราอยากดูว่าใช้พลังงานไปทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่อัตราการใช้ละครับ อย่างค่าไฟที่เราจ่ายกันทุกเดือน
อ๋อค่ะ อันนั้นจะเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ อาจจะใช้สัญลักษณ์ W หรือ E ก็ได้ หน่วยจริง ๆ คือจูล มันก็คือกำลังไฟฟ้า P คูณกับเวลา T ที่ใช้งานไป แต่ว่าในทางปฏิบัติอย่างค่าไฟที่เราจ่ายกัน หน่วยจูลมันเล็กไปนิดนึง เราเลยนิยมใช้หน่วยที่ใหญ่ขึ้น ก็คือกิโลวัตต์ชั่วโมง หรือกิโลวัตต์ hour นะคะ หรือที่เรียกกันติดปากว่ายูนิตนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ยูนิตค่าไฟนี่เอง กระจ่างเลยครับทีนี้ นอกจาก R ความต้านทานแล้วเนี่ย ในวงจรมันยังมีส่วนประกอบอื่น ๆ ที่สำคัญอีกใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินพวกตัวเก็บประจุ ตัวเหนี่ยวนำอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ มีตัวสำคัญอีก 2 ตัวเลย คือความจุไฟฟ้าหรือ C หน่วยเป็นฟารัดค่ะ ตัวนี้มาจากอุปกรณ์ที่เรียกว่าตัวเก็บประจุหรือ capacitor ความสามารถของมันก็คือการเก็บประจุไฟฟ้าไว้ชั่วคราว C เท่ากับ QV เหมือนเป็นถังพักน้ำเล็กๆ ในระบบท่อของเราค่ะ กับอีกตัวคือความเหนี่ยวนำหรือ L หน่วยเป็นเฮนรี่ อันนี้มาจากตัวเหนี่ยวนำหรือ inductor คุณสมบัติพิเศษของ L ก็คือมันจะต้านการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวมันเองอะค่ะ คือมันจะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมา คล้ายๆ กับแรงเฉื่อยของน้ำที่กำลังไหลอยู่แล้ว ไม่อยากจะหยุดหรือเปลี่ยนทิศทางทันทีทันใด
หู น่าสนใจครับ C เก็บประจุ L ต้านการเปลี่ยนแปลงกระแส แล้ว 2 ตัวนี้มันสำคัญยังไงครับ โดยเฉพาะในวงจรที่ซับซ้อนขึ้น
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC ที่แรงดันกับกระแสมันกลับไปกลับมาตลอดเวลา พฤติกรรมของ C กับ L ในวงจร AC นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราสร้างวงจรทำงานซับซ้อนขึ้นมาได้เยอะแยะเลย อย่างพวกวงจรกรองสัญญาณ หรือวงจรจูนหาสถานีวิทยุ แต่ก่อนจะไปถึง AC นะคะ ขอเสริมอีกตัวหนึ่งก่อน คือความนำไฟฟ้าหรือ G หน่วยเป็น Siemens อันเนี้ยง่าย ๆ เลยคือมันเป็นส่วนกลับของความต้านทานค่ะ G เท่ากับ 1 ส่วน R บอกว่ายอมให้ไฟไหลผ่านได้ง่ายแค่ไหน
อ๋อครับ ส่วนกลับของ R นั่นเอง โอเค เข้าใจเรื่อง RLC พื้นฐานแล้ว พอมาเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ AC ที่บอกว่าค่ามันเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกไหมครับ
AC เนี่ยเราจะไม่ค่อยพูดแค่ความต้านทาน R อย่างเดียว แต่จะพูดถึงภาพรวมคือ impedance หรือ Z ค่ะ หน่วยเป็นโอห์มเหมือนกันนะคะ แต่ Z เนี่ยคือความต้านทานรวมที่คิดผลทั้งจาก R ปกติ แล้วก็ผลจาก C กับ L ในวงจร AC ด้วย ซึ่งผลเฉพาะจาก C กับ L เนี่ยเราเรียกว่า reactance หรือ X ค่ะ หน่วยเป็นโอห์มเหมือนกัน ก็จะมีทั้ง XC ที่มาจากตัวเก็บประจุ แล้วก็ XL จากตัวเหนี่ยวนำค่ะ
อ๋อครับ มี Z เป็นความต้านทานรวม แล้วก็มี X เป็นส่วนความต้านทานที่มาจาก L กับ C โดยเฉพาะแล้วreactance X นี่มันต่างจาก R ปกติยังไงนะครับ
จุดสำคัญมาก ๆ เลยก็คือค่า reactance ไม่ว่าจะเป็น XC หรือ XL เนี่ย ค่าของมันจะขึ้นอยู่กับความถี่หรือ F ของสัญญาณ AC นั้น ๆ ด้วยค่ะ ความถี่ก็คือจำนวนรอบที่กระแสหรือแรงดัน มันสลับทิศทางใน 1 วินาที หน่วยเป็น Hertz Hz ทีนี้พอความถี่เปลี่ยน ค่า X มันก็เปลี่ยนตามค่ะ อย่าง XL เนี่ยความถี่สูงขึ้นค่าก็จะสูงขึ้นตาม แต่ XC กลับตรงข้าม ความถี่สูงค่าจะต่ำลง ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะ คือหัวใจของวงจร AC หลาย ๆ อย่างเลย
ครับครับ ความถี่ F นี่ก็เกี่ยวกับคาบ T ด้วยใช่ไหมครับ ที่เป็นเวลาต่อรอบ
ใช่ค่ะ F เท่ากับ 1 ส่วน T ความถี่กับค่าเป็นส่วนกลับกัน สรุปภาพรวมนะคะ ก็คือตัวแปรทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ Q I V R P W C L G ไปจนถึง Z X F T ใน AC เนี่ย รวมถึงหน่วยวัดต่างๆ ของมันด้วย ไม่ว่าจะเป็นคูลอมแอมแพร์โวลต์ โอห์ม วัตต์ จูล ฟาราด เฮนรี ซีเมนส์ เฮิร์ตซ์ วินาที ทั้งหมดนี้มันก็เปรียบเสมือนเป็นตัวอักษร คำศัพท์ แล้วก็ไวยากรณ์ของภาษาไฟฟ้าเลยค่ะ การที่เราเข้าใจนิยาม ความสัมพันธ์ แล้วก็หน่วยวัดต่างๆ อย่างถูกต้องเนี่ย จะช่วยให้เราสื่อสารกันได้รู้เรื่อง แล้วก็วิเคราะห์แก้ปัญหาวงจรได้แม่นยำขึ้นมากๆค่ะ
จริงด้วยครับ ฟังดูแล้วเหมือนการเรียนภาษาใหม่เลยจริง ๆ ต้องรู้จักคำศัพท์ คือตัวแปรต่างๆ แล้วก็ต้องรู้กฎ คือสูตรความสัมพันธ์ต่างๆ ถึงจะเอาไปใช้งานได้ การรู้จักหน่วยวัดก็สำคัญมาก เหมือนเราต้องสะกดคำให้ถูก เพื่อให้คนอื่นเข้าใจตรงกับที่เราหมายถึง
ความต้านทานแบบตรงไปตรงมา L มันจะต้านการเปลี่ยนแปลงของกระแส แล้ว C มันก็เก็บประจุได้ ลองจินตนาการดูสิคะว่า พฤติกรรมของ R L และ C 3 ตัวนี้เนี่ย มันจะแตกต่างกันไปแบบไหนเลย ระหว่างตอนที่มันอยู่ในวงจรไฟฟ้ากระแสตรง หรือ DC ที่ทุกอย่างมันนิ่ง ๆ คงที่ เทียบกับตอนที่มันไปอยู่ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ AC ที่ค่าต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามความถี่ ความแตกต่างตรงนี้แหละค่ะ ที่มันเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ อีกมากมายในโลกอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ